สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ ตอนนี้กำลังขนดอกไม้กลับบ้านค่ะ นี่ ดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆนะคะ คุณนายแหวนเพชร แพรจัมโบ้ แพรเซี่ยงไฮ้ แล้วก็ลานแพรนะคะ แบบนี้ค่ะ เราตัดออกมาจากสวนค่ะ สวนก็คือตรงนู้นนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราขนกลับไปที่บ้านเอาไปผึ่งลมนะคะ ให้แห้ง แล้วเราจึงจะแพ็คลงกล่องส่งลูกค้า ส่งไปได้ทั่วไทยเลยค่ะ รับแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปปลูกต่อได้เลยสบายมากๆเลยนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็โทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ วันนี้ยุงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ